สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ทั้งเมืองไทย ทั้งต่างประเทศ ทั่วๆประเทศ พี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะทุกๆประเทศ พบกับป้าไพคือเก่าจ้ามื้อนี้ ป้าไพสิพามาเบิ่ง ตามเทรนด์เพิ่นเนาะค่ะเนาะบอนสีเนาะมื้อนี้ของป้าไพก็มีพอได้เบิ่งนำเพิ่นอยู่จ้า บอนสีจ้า ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าไพเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าไพ มาค่ะมาชมเลยจ้า อันนี้เพิ่นว่าฮกหลงจ้ะ บอนสีฮกหลง มันก็น่าแปลกอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งดู ออกมาก็เป็นสีงามของเพิ่นโลดแม่ใบก็ได้ อิหยังมันจั่งมาออกมามันจั่งมาเป็นสีงามจั่งซี้เนาะพี่น้องเบิ่งดู อันนี้ป้าไพขยายใหม่เนาะจ้ะเนาะขยายได้สัก ประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละจ้ะ เอาออกมาปลูกต้นเดียวเด้อค่ะมันก็ป่งขึ้นมาของเพิ่นผู้เดียวเนาะป้าไพใส่กระถาง นี่จ้ะกระถาง มัน ไปใส่มันจะปลูกเบิ่งดูมันคือแตกหน่อออกมาหลายแท้พี่น้องนะ งามเนาะจ้ะพี่น้อง ประมาณเดือนครึ่งประมาณนี้ล่ะจ้ะป้าไพปลูก ก็ถือว่ามันขยายออกเร็วแตกออกเร็วอยู่เนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงไว้พอได้เบิ่งนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ งามคักสีมันงามคัก ดูพี่น้อง มันสิออกมาเป็นมันจั่งใดมันจะออกมาเป็นสีจั่งซี้งามเอาเบิ่งดู ป้าไพก็สอนนั่งหยิบผ้าอยู่ก็ เหลียวมาเบิ่งก็ สบายใจสบายตาจ้ะเบิ่งดู ซูมเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่างามบ่ เพื่อนๆคุคนเบิ่งช่วยป้าไพแหน่จ้ะ งามเนาะสะออน มันก็คล้ายๆกันกับคนนี่ก็คนขาวคนดำนี่ก็เนาะจ้ะเนาะ ต้นไม้ก็คือกันออกมาเพิ่นเป็นสีก็สีของเพิ่นเพิ่นออกมาก็เป็นสีนี้เลยจ้ะงาม ขนาดเพิ่นเฒ่าใบเฒ่าใบน่ะเพิ่นร่วงโรยแล้วเพิ่นก็ยังงามอยู่จ้ะ ดูดิ ขนาดใบเฒ่าแล้วยังงามอยู่ งามคักเนาะพี่น้อง เบิ่งดู ไปซูมให้เบิ่งหมดกระถางเนาะจ้ะ เพื่อกระถางเนาะ งามเนาะจ้ะเนาะ ก่อนเฮ็ดงานจ้ะมื้อนี้ เอาจักคลิปเบิ่งดู งามคัก เอาจักรมาตั้งไว้ใกล้ๆหน้าต่าง มีผ้า เงยขึ้นเดี๋ยวออกมาก็เห็นต้นไม้งามๆสวยๆเนาะค่ะเนาะบอนสีกับเพิ่น เลี้ยงไว้พอได้ชมกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ป้าไพบ่มีหลายอย่างดอก มีบ่กี่อัน ขอเพิ่นมาปลูกตัวนี้นี่ก็ได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นซื้อมาเราไปขอเพิ่น <laughs> เพิ่นมีเงินเพิ่นก็ซื้อเนาะ เราบ่มีเงินหลายก็ขอเพิ่น เพิ่นก็แบ่งให้ต้นหนึ่งจ้ะแล้วก็มาขยายเอา เดี๋ยวนี้ป้าไพก็ขยายได้หลายกระถางแล้วจ้ะ ขยายได้จักสี่กระถางมั้ง สี่กระถางห้ากระถางเนาะจ้ะ มาจ้ะไพสิพามาเบิ่ง ที่ป้าไพขยายไว้เนาะนี่ นี่จ้ะ ขยายพร้อมๆกันกันนี่ แต่ว่ากระถางน่ะรู้สึกว่ามันจะงามกว่าเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกกระถางจ้ะ จากต้นเดียวมาเป็นหกกระถางป้าไพนี่ ที่ใจใส่ขนาดเลยป้าไพชอบ มันสวยดีป้าไพก็เลย ใจใส่ดีจ้ะ มันแตกหน่อออกมาแหน่จักหน่อสองหน่อป้าไพก็ขยายออกมาเลยจ้ะ นี่ก็จะได้เริ่มขยายเลยจ้ะมันมีหลายหน่อเลยนี่ ป้าไพสิให้เบิ่งหน่อน้อยๆมันเนาะจ้ะเนาะ นี่หน่อน้อยๆมันนี่จ้ะนี่อันนี้ มันก็สามารถขยายได้แล้วจ้ะนี่ซ้ำเราก็ขยายได้ มาปลูกต้นเดียวนี่ก็มันก็งามขนาดเพิ่นเฒ่าเพิ่นก็ยังงามเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือกันป้าไพก็ขยายออก แต่ว่ากระถางนี้มันใหญ่ป้าไพสิใส่สองต้นมันก็เริ่มสวยแล้วจ้ะ เนี่ยอันนี้ก็เพิ่นก็แตกหน่อออกมาแล้วจ้ะนี่ พี่น้อง แตกหน่อออกมาแล้วเด้ เราได้ต้นหนึ่งสองหนึ่งเราก็ขยายออกมาเนาะจ้ะ ขยายจนว่าเราพอใจพุ่นล่ะว่าเราอยากได้จักกระถาง เราก็สิปล่อยให้มันขึ้นเนาะจ้ะ นี่ป้าไพก็แบ่งให้บ้านข้างๆเพิ่นไปอยู่เด้อจ้ะ แบ่งให้ไปสามสี่คนห้าคนแล้วจะแบ่งให้เพิ่น มันดูต้นน้อยๆกำลังขึ้นมาจ้ะนี่ ใหม่ๆมันจะออกเขียวอยู่จ้ะมันยังบ่เป็นสี นี่น้อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นสีออกมาเนาะจ้ะนี่ เบิ่งดูงาม งามคักป้าไพว่า งาม สวนหย่อมน้อย งามมีหลายสีอยู่ แต่ว่าป้าไพสิเน้นตัวนี้ป้าไพชอบ ว่ามันงามดีเนาะจ้ะ นี่ก็มีนี่ ก้านเงินก้านทองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ ต้นอิหยังบ่นี่จ้ะกำลังปลูกใหม่ป้าไพมาเสียบมันก็ติดเนาะจ้ะนี่ ป้าไพกำลังปลูกใหม่อยู่ อันนี้ก็เอามาปลูกใหม่จ้ะ ปลูกใหม่ จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าไพก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของป้าไพเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าไพแหน่เด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้ป้าไพก็ขอให้พี่น้องทุกคน มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคโควิด รวยๆเฮงๆเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย